งวดนี้มีเลขอะไรสวย
709 779
งวดนี้นะ ถ้าเกิดปังนี่ต้องมาที่นี่นะ
แต่ 90งวดที่แล้วมันออกไปแล้วนะ จะเป็นเน้นที่779
หลวงตาฝากแล้วนะ โอเคงวดนี้นะงวดประจำวันที่เท่าไหร่นะ1 ธันวานะป่าพระอาจารย์
งวดหน้านี่แหละเอาไลฟ์สดเหรอ
จัดไป ไม่สดหรอก
เอาเหรอ ขอให้เฮงๆนะใค
<laughs>
รเอาไปเสี่ยงโชคก็ขอให้บุญหนุนนำนะเฮงๆนะมีเงินมาทำบุญนะ
ถ้าใครถูกกับพระอาจารย์ก็มาทำบุญที่วัดที่สำนักสงฆ์อะไรคะ
ที่พักสงฆ์ร่องน้ำใส
ล่องน้ำใสจะ
น้ำก้อลมศักดิ์เพชรบูรณ์
อย่าลืมนะ
0810684991
ฝากเบอร์โทรศัพท์พร้อม ขอย้ำเลขอะไรอีกทีนึง เลขหวย
779แต่ถ้า09มันจะมาอีกก็มาได้นะมันออก90งวดที่แล้ว2ตัวล่างนะ
จ้ะ
9676
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าของคลิปแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในครั้งถัดไปครับ